โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน ButaCraft server นะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
มาทัวร์บ้านผมครับ
โอเค ไป เก็บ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 โอเค ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้คืออะไรฮะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร
รู้สึกจะเป็นสะพานของวัดโซลินนะ
สะพานวัดเซาลิน
สะพานวัดโซลิน
อ่ะ และอันอันนี้มันทำได้ไงเนี่ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ใช่ สะพานของเมื่อกี้นะ
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
แบบมันคือพลัง resource pack ButaCraft สามจุดสองคูณสามจุดสอง
ว้าวโอ้ย
ที่คุณได้ใส่เป็นที่พิเศษ
โอ้ยโอเค ไปไปไปเข้าไปเข้าไป เอ้ยเอ้ย
resource pack นี้เราไม่แจกนะครับ
ไม่แจกไม่แจก
โอเค มาดูข้างในกันเลย
โอเคครับ โอเคครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คืออะไร
นี่ก็เออ
ตรงนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
มันคือห้องล็อบบี้ประมาณนั้นนั่นคือประตู
โอ้ว้าว
ประตู
อันนี้ อันนี้ห้องอะไร
ประตูในอนาคต
อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องอะไร
อันนี้คือห้องเอ่อห้องวงจร
เอาห้องวงจรเข้าไปดูสิ
เอ้ยวายจะเข้าไปทำไม
ว้าว มีถังน้ำไหม ผมต้องการถังน้ำมาวาง
ไม่อย่าอย่านะ อย่าไปโล
<laughs>
โอเคผมเปิดประตูมา
โอเค แล้วป้ายนี้ โอ้ ไอ้ป้ายนี้ resource pack ด้วยใช่ไหมป้ายนี้ resource pack ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
ใช่แล้ว ButaCraft มี resource pack แล้ว
โอเค เอ้ย ขายของดีกว่า โอเค ไป นำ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 
ขายของ
<laughs> ขายของ
โอเค ต่อไปก็จะเป็นเอ่อประตูอะไรไม่รู้เป็นท่ออะไรไม่รู้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
ตรงนี้เป็นที่ลงชั้นสอง
อย่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบผมยังไม่ไป <laughs> ยังไม่ไป เดี๋ยวแล้วประตูอะไรเนี่ย โอเค
เปิดได้
อันนี้คืออะไร
ตรงนี้ยืนทางลงที่เข้า hardcore นั่นคือการปีนลงไปเดี๋ยวผมค่อยทำลิฟต์ทีหลังตอนนี้ขี้เกียจอยู่ถ้าลงมาก็จะเป็นเอ่ออย่างเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่ารีบอย่ารีบ
อ่าถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
กดเข้าไปมันก็จะเป็นล็อบบี้อะไรประมาณนั้นล็อบบี้
<laughs> ว้าว
มันก็มีพนักงานโง่ๆไอ้คนหนึ่งแต่ตอนนี้มันหลับไปแล้วล่ะ
มันหลับ
มีหลับไปแล้ว
อู้งาน
มันตายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอู้งาน
พอมันนอนมันนอน
มันอู้อ่าน
ตายตาย
มันอู้อ่ะมีสองทาง ทางนี้ไปไหน
ตอนแรกว่าจะกลับเป็น เอส ซี พี Foundation นะ
ทางนี้ไปไหน
เออสองทางนี้คือมันจะไปบรรจบทางเดียวกัน
ทำเพื่อ
ใช่แล้ว
ทำเพื่อ
ถ้าทางเดียวมันก็ดูโล่งๆมันดูแบบเออไร้อารยธรรม
อะไรอะอะไรอะทำ
ก็เลยได้ทำนี้มาเลยอันนี้คือเอ่อ checkpoint heavy contain zone นั่นคือผมทำไว้กัน เอ็น พี ซี ออกแหละเออ
โอเค
มันก็ไม่น่าออกได้แล้วล่ะเอาไว้กันแบบพวก เอ็น พี ซี ติดเชื้ออะไรประมาณนั้น
โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
มันเถื่อน
อันนี้ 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 อันนี้
นี่ก็นี่เป็นพลังใน resource pack แล้วนะครับผมขายกันโฆษณา ตรงนี้จะเป็นอ่า heavy content zone นะ
อู้
ก็เข้าไปไม่จะเป็นทำด้วย stone brick
อู้
ก็มันเป็นชั้นที่ปลอดดูปลอดภัยนิดนึงแต่มันก็ไม่ปลอดภัยจาก creeper แหละ
ว้าว
นี่ก็นี่ก็ห้องพนักงาน
ขโมย
ห้องพนักงานไม่ต้องเข้าไปดู
ขโมย
อันนี้ห้องเก็บของ
เอ้าผมไม่ได้เข้าไปห้องพนักงานดิ
ตัว
โอเคอือ
โอเค
อู้นี่ไม่ได้แผนแผนที่เมืองเก่าดีกว่า
นี่คือห้องสุดยอดของทีมรวมบอก อันนี้คือเอ่อแผนที่แต่ก่อนนะ
แผนที่เมืองเก่า แผนที่แผนที่เมือง
ใช่
เดี๋ยวทำไมไม่ตรงกัน
ใช่แล้ว
นี่
มันตรงแล้วมันตรงแล้ว
มันยังไม่ตรงมันยังไม่ตรงมันมีตรงหนึ่ง
อันนี้คือแผนที่สมัยก่อนนะตอนที่ไม่อัปเดตบ้าน
อัปเดตไปไม่เยอะเลยแหละ
ก็จะดูโง่ๆอย่างนี้แหละ
เยอะไปเลยแหละมีสถานีรถไฟอะไรมั่งเยอะเลย
ใช่
อ่า ตรงนี้ตัว enchant ผมทัวร์เอง <laughs>
enchant ไม่ต้องถามนะมันคืออะไรมันคือ enchant
ใช่โอเคพี่ตรงไหนต่อ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินของทางเดินของ ที่จะไปพฤกษศาสตร์โซนนะ
อ่า พาตัวได้ไหมตรงนั้น
ก็ตรงนี้เป็นถ้ำ
พาไปได้ไหมตรงนั้น พาไปได้ไหม
เดี๋ยวคุณจะพาไปพฤกษศาสตร์โซนกันก็แล้วกัน พฤกษศาสตร์โซนไม่ใช่อะไรหรอกมันคือโซนที่มีป่าไม้อยู่ข้างในข้างในเนี่ยผมปิดดินไว้ผมกัน spoil
กัน spoil โอ้
ไม่บอกคืออะไรอันนี้คือป่าใต้ดินที่สร้างด้วยโคตรเยอะนั่นคือการเอาพวก
<laughs>
glowstone มาทำเป็นเอ่อเพดาน
เป็นเป็นเป็นแสงอาทิตย์ เป็นแสงอาทิตย์ปลอม มันต้องการเอ่ออะไรนะ สังเคราะห์แสง
ใช่
มันต้องการสังเคราะห์แสง
ใช่แล้ว
<laughs>
ใช่ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปเลยตรงนี้ไม่มีอะไรดูละ
ไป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 
ไม่มีก็ไปโซนที่เป็นเอ่อทาง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
คือประตูหน้าผมเอง
ล็อก ล็อกดาวน์เช็ค checkpoint อะไรของผมเนี่ยแหละไม่รู้สร้างมาทำไม
ล็อกดาวน์โซน
ก็อันนี้จะเป็น light contain light contain zone
เปิดประตู
ก็มันก็ดูเบาบางนิดนึงเพราะมันเขียนว่า light ไม่ใช่แปลว่าแสงนะแปลว่าอ่อนเอ่อบางเบาบาง
<laughs> อู้
โอเคนี่คือ
โซนใหม่
คือเขาเรียกอะไรนะ
โซนใหม่
ใช่ นี่คือห้องที่เอาไว้ปลูกพวก
นี่ที่วาดฟาร์ม
เขาเรียกอะไรนะ Nether wart ใช่ Nether wart
คนพาลืมเอง
ก็มันก็ <laughs> คนละบาลืมใช่มันใหญ่มันใหญ่ไม่มากก็แต่ผมก็เริ่มลืมแล้วมันอะไรเป็นอะไร
ไม่ต้องสงสัยนะครับผมไอไอ
มาดู
Nether Wart นี้ก็เขาไปเอาที่กลางเมืองมา <laughs>
มันล่น
ลนอู้หู
ไปดูโซนต่อไปเลยนะ
โอเค โอเคตัดฉาก
โซนต่อไป
ตัดฉาก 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 ตัดฉาก
ตัด ต้องตัดฉากที่ไม่จำเป็นออกไป
โอเค
แต่ถ้าตัดปล่อยคนดูก็รำคาญ
ประตูตรงนี้ ประตูตรงนี้
โอเคตรงนี้นะ
ประตูนี้
โซนต่อไปก็จะเป็นโซนเอ่อโซน เอ็น พี ซี นะ
อู้
เอาเอาเอา
โอ้
ตรงนี้มีสุดยอดแรงงานอยู่ นั่นก็คือหน้าตาของคนที่ถูกใช้แรงงานทั้งหลายจะเข้าไปดูก็ได้นะ
โอ้
ไปดูกันว่าแรงงานเขานอน
แรงงานต่างด้าว
เยอะเลย
แรงงานต่างด้าว
ใช่ ใช่ผมเอาเขามาขังไว้ใต้ดิน
<laughs> เดี๋ยว
ไม่มีอาชีพอยู่สองโอ้โหเยอะเยอะเลยแล้วมันเอาเตียงไหนนอน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโควิด
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวโควิดขึ้นไป อ่า ด้านบนเซิร์ฟ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวไม่ได้
โควิด โควิด
เอ้ยตรง
วัด อันนี้คือที่ห้องทำงานของ เอ็น พี ซีก็แลกของ
โพเดียมโพเดียม โพเดียม
แต่ มันมีโพเดียมมันเดียวไม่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 ใจเย็นเดี๋ยว
ไว้แถลงการ
เรายังไม่พูดถึงลุงมันนั้น
โอเค อย่านอกเรื่องไปไปไปกลับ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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 
โอ้โนอย่าตีมันอย่า
ไปไป
สัตว์สงวน
มีมีอีกไหม
เอามันจะตามต้าไป
มันมีอีกไหมมันมีอีกไหม
อ่า
ผมต้องถือดาบคู่มันอ่ะ ผมต้องถือดาบคู่มัน โอ้โห นี่คือการรักษาบ้านตัวเองนะครับผม นี่คือการรักษาบ้านตัวเอง <laughs> เศร้าเลย
ใช่ใช่แล้ว
รักษาบ้านตัวเอง
เรียบร้อย โอเค ไป มันก็ไม่หมดแล้วนะ
เออ
ไปไหนต่อ อ๋อโซนใต้น้ำผมลืม
<laughs> เออโซนใต้น้ำ
โอเค ตรงนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่ลืมพามาดูแล้วไปดูโซนนู้นก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้อง smooth stone generator room หรือว่าห้องทำ cobblestone อัตโนมัติ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่ cobblestone smooth stone
โอ้โอ้โอ้
โอเค มันก็จะเป็นห้องสุดยอดวงจรอะไรทั้งหลายแหละ
โอ้ เฮ้ยนี่ไอ้นี่มันไอ้นี่อะไรเนี่ย
ก็ กล่องกล่องข้างล่าง
resource pack ด้วย
กล่องข้างล่างมันมี smooth stone อยู่เป็นแสน
แล้วทำไมอ๋ออ๋อ
แต่ไม่เผาแล้ว
โอ้ว้าว เขาไปทำ เอ ซี พี เพิ่ม
พอดีต้องใช้ต้องใช้นี่เพิ่ม ใช้เยอะเอาไปโซนต่อไปเลยเนาะ
น่าจะโซนสุดท้ายแล้ว
โซนต่อไปจะเป็นโซนโซนใต้น้ำใช่โซนสุดท้ายแล้ว ก็ต้องต้าไปตรงนั้นเดี๋ยวผมกดปุ่มให้ ไปยืนรอหน้าประตู
โอ้โห ว้าว ว้าว
แล้ว เปิดมันมีดีเลย์นิดนึงให้วิ่งเข้าไป
นี่ไงประตูแบบนี้ผมชอบ
ใน
พี่บิ๊กทำทำ
โอเคนี่
ทำอีกประตูแบบนี้ผมชอบ ผมชอบประตูแบบนี้
อ๋อ อันนี้เป็นโซนใต้น้ำก็มันก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกมันก็เป็นคล้ายๆกับเรือนกระจกสาหร่ายอะไร
<laughs> ปลูกสาลาย
ออกไปข้างนอกได้นะมันมีฮอลลีอยู่
ออกไปข้างนอกก็จะเจอกับ อ่า มันจะทะลุกับอะไรนะ อ่า โซนสวนสนุกที่เรากำลังจะสร้าง
อ่า spoil no
spoil <laughs> นั่นคลิปเรา
spoil ไม่ได้ spoil ดู
spoil คนดู
spoil
สักนิดสักนิดสักหน่อย
ไม่เปิด
สักนิดสักหน่อย โอเค สักนิดสักหน่อย
สักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยสักนิด เหลืออะไรที่ให้ให้ให้ดู
ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้
น่าจะ
โอเค ก็พี่บิ๊ก
หมื่น
<laughs>